ที่เป็นคนตัดสินนะฮะ ลุ้นไปพร้อมกัน อ้าวใครเชียร์ทีมนี้เอาส่งเสียงมาแล้วในสตูดิโอ ทีมตกรอบส่งเสียงมา และทีมที่ได้เป็นแชมป์ในรายการ The Masterpiece คือ อย่างที่บอกมาตั้งแต่ตอนเริ่มรายการนี้ครับ รายการนี้ตัดสินกันยากมาก เนื่องจากว่าเป็นศิลปะในทุกๆแขนงครับ ไม่มีใครเก่งกว่าใครครับ อยู่ที่ความชอบส่วนตัว และจริตส่วนตัวครับ ที่เราเลือกชอบในสิ่งที่เราชอบเท่านั้นเอง
โอ้ย
ขอขอบคุณ
เต็มอย่าเพิ่งเต็มนะ
ให้เกียรติกับรายการเราในการรังสรรค์รายการดีๆแบบนี้ครับ และนี่คือผลตัดสินนะฮะจากคนไทยทั้งประเทศเลยทีมไหนจะได้แชมป์กันแน่ trophy นี้ แชมป์ในรายการนี้ครับ และแชมป์ของรายการ The Masterpiece คือทีมของ มาดามมดนะ สร้างรายการดีๆแบบนี้คนไทยได้โชว์ฝีมือนะครับ เย้และ trophy เป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะแชมป์ของรายการ The Masterpiece ครับกรี๊ดเลยครับพี่หมูชัยดำและมาดามมดครับ